สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ ดอทคอม กันอีกแล้วครับ ก่อนอื่นผมก็ขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ และอย่าลืมกดซับตะไคร้ให้ทางเราด้วยนะครับ เข้ามาชม อี พี ก่อนหน้ากันได้เลยนะครับ มีให้เลือกกันเยอะ สำหรับคลิปต่อไป ผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลง ฝากกดติดตามกันด้วยครับ ติดต่อร้านพระ ดอทคอม ได้นะครับ ศูนย์ หก ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด ครับ กดติดตามช่อง YouTube ร้านพระ ดอทคอม เพจร้านพระ ดอทคอม กดซับตะไคร้ กดติดตาม ติดต่อทางคอมเมนต์ได้เลยครับ รับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมแน่นอนครับ หากพบว่าเก๊ครับ ยินดีคืนเงินแน่นอนครับ เมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้ว รบกวนลูกค้านะครับ แจ้งที่อยู่เบอร์โทรในการจัดส่งได้เลยนะครับ ทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับ เรามาชมกันเลยครับ รูปเหมือนปู่ฤาษีนะครับ ไม่ทราบที่ท่านใดสนใจ สามารถติดต่อร้านพระ ดอทคอม หรือใต้คอมเมนต์ได้ครับ ศูนย์ หก ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด นะครับ วันนี้นะครับ ใครดูคลิปนี้จบแล้วก็ฝากดู อี พี ก่อนหน้าและย้อนหลังด้วยนะครับ มีให้เลือกเช่าบูชากันเยอะ และสำหรับใครที่ต้องการเช่าพระเครื่อง เครื่องรางของขลังพระบูชานะครับ พระพุทธรูป สามารถเข้าสู่เว็บไซต์ร้านพระ ดอทคอม ครับ มีให้เลือกเช่าบูชากันเยอะนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ผมมีปู่ฤาษีนะครับ เป็นรูปเหมือนนะครับ สามารถติดต่อร้านพระ ดอทคอม หรือคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ ไม่มีข้อมูลตรงนี้นะครับ ราคานะครับ โทรมาถามร้านพระ ดอทคอม ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กดซับตะไคร้ให้ช่องร้านพระ ดอทคอม ด้วยนะครับ สวัสดีครับ